สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Genshin Impact นะครับอยู่กับเจม JC เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ JAMECRAFT นะครับจะมาเล่น คำขอประจำวันหรือ quest ประจำวันนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็ต้นคลิปเนี่ยเราเอานี้เลยนะครับสำหรับหีบทองที่ใครยังไม่เจอตรงนี้นะ นี่ผมให้ไปเลย ตำแหน่งนี้นะครับ อยู่ตรงที่เมืองของ ลิยุยนะครับ ตรง หลังคาสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็มาเอากันได้นะครับ ตรงนี้เรามาดูกันได้อะไรมั้ง โอ้แต่ไม่เป็นภัย30นะครับ ก็บวกเยอะนะครับสำหรับการเปิดหีบนะครับ โอเควันนี้ครับขอเรามีอะไรบ้างเราไปดูกันดีกว่า วันนี้จะมาเล่นให้ครบนะครับตามทีมที่ผมจัดมาเลย มีคุยนะครับจากการ monster นะครับ คุ้มกันบอลลูนให้ถึงที่หมายปลอดภัยนะครับ ก็อันนี้เป็น แบบใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผม ทำอันที่แบบดูน่าสนใจก่อนเลยแล้วกัน นะครับ อันนี้น่าจะให้ ไปสู้กับ monster แน่ๆมีเสียงแปลกๆงั้นเราเอาบอลลูนกันดีกว่าบอลลูนมันค่อนข้างจะ มีหลายแบบมีบอลลูนแบบเราต้องไปทำลายแล้วก็บอลลูนที่เราไปคุ้มกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของข้างบนเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะไป teleport ไป โอเคนะครับ ก็เราตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดบอลลูนส่งของแล้วนะ แล้วก็ตัวที่ผมใช้ก็มีเวนติ นิเคียนะครับ แล้วน้อง Klee นะครับ แล้วบาบาร่านะครับ ก็ใครอยากรู้น้องเป็นยังไงแต่ละตัว ก็กดได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังขายแค่น้อง Klee นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ แต่วันนี้เอามาเล่นด้วยนะครับ น้องก็ยังเวลไม่สูงนะ ผมไม่ได้ปั้นเต็มที่เท่าไหร่ โอเค มาถึงแล้วภารกิจเริ่ม โอเค 5 นาที ตอนนี้มันก็อ๋อไปโดนพืชวืดไปแล้ว1ดอก
諦めなさい。取るに足らないわ。
โอเค เส้นทางยาวไกลมากเลย ไป ข้างหน้าครับ เริ่มสวย
取るに足らないわ。
เอาบาบาร่ามาใส่บัฟให้นะครับ จะได้ตีแรงขึ้น เอาน้อง Klee มาปาระเบิดเล่นนะครับ โอ้ เลือดอยู่ไหนเนี่ย <laughs> อ้าวเปิดแล้วไปเราน้อง Klee วิ่งนำหน้าไปก่อนแล้วกัน ไปละ น้อง Klee จัดไปเลยลูกระเบิด
一緒に遊ぼうよ。
ตรงนี้แปลกๆนะว่าศัตรูหายไปไหนเนี่ย โอ้มีดาวด้วย ผมยังไม่ได้เก็บแน่เลย โอเคตามมาอยู่เนาะ
走るより飛ぶ方が早いよ。
เอาลังเลย
降参しなさい。ミュージック。
อันติน้องนะครับ เฮ้ยโดนตีไม่ได้เดี๋ยว ต้องเคลียร์ก่อนเดี๋ยวไม่ทัน ดาเมจน้องยังไม่ได้แรงนะครับ โอเคทำลายนั่นน่ะ ปึ๊บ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  โอ้โหมี2อันด้วย ไปต่อไปต่อไปต่อยิงไป ยันติ ยิงยิงยิงโอเค แค่จุดนี้เนี่ยเลยผมคิดว่า ดู บอลลูนเสียหายไป เกือบ 20% นะครับทั้งหมดนะครับเท่าที่ดู ใช่ไหมถึงจุดแล้ว โอเค ทำขอตรงนี้เสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปจุดอันต่อไปเลยนะครับว่า เราจะไปทำ นี่น่าจะเป็นอันนี้นะครับที่เราต้องไปคุยนะครับผมคิดนะ โอเคเดี๋ยวไม่ชัวร์เราไปอย่างนี้ดีกว่าเราไปเดี๋ยวให้นำทางดีกว่า แขกจะนำไกลจริงด้วย เดี๋ยวจากการ monster เนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นช่วงหลังๆแล้วกันผมคิดว่า มันน่าจะไอ้นี่มากกว่ามันง่ายนะโอเคเรามาถึงแล้วนะครับก็เราไปดูภารกิจเราดีกว่าไปตามเส้นเหลืองเลย โดดข้ามเลย ไปตามที่เคาน์เตอร์โอเคคุยกันดีกว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้น่ารำคาญจริงๆทำไมเหรอ คิดว่ารอบๆโรงเรียนนี้มันแปลกๆไม่ก็อธิบายไม่ถูกว่าเป็นเพราะอะไร แถมพวกแขกโรงเรียนเรานี่ก็เป็นพวกประสาทไวแบบสุดๆกันทั้งนั้น แค่มีลมใบพัดไว้บนหน้าต่างก็ตกลงมานิดหน่อยก็เล่นซะพื้นไปรูแล้ว ถึงแม้ลูกค้าจะใช้ค่าเสียหายได้แต่ให้รูตรงนั้นก็ดูน่าเกลียดเกินไป คุณช่วยไปดูรอบได้ไหมมีอะไรแปลกๆจากการให้ฉันที ฉันต้องคอยดูโอเค ฉันเข้าใจไป งั้นช่วยหน่อยนะโอเค ก็คือพื้นเป็นรูให้เราดูรอบๆเนี่ยเหรอเช็คจุดน่าสงสัย ติดตามไหนอยู่ด้านไหนเนี่ย300 เมตร พื้นเป็นรู รูแถวนี้เหรอรูไกลมากเลย โอเคเราก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ใกล้จะถึงแล้ว แต่ที่ที่มองเห็นเนี่ยมันไม่มีอะไรแปลกๆเลยนะหรือว่า ขึ้นละ มีอะไรอ่ะคืออะไรสงสัย จุดน่าสงสัย เดี๋ยว <laughs> มาจากไหนเนี่ย
走るより逃げようなんて思わないでよね。無駄な努力を。ミュージック。
一緒に遊ぼうよ。その命
อ้าวตายไปแล้ว
いただいたわ。
อ้าวมันอยู่ด้านไหนกันหมดเนี่ย
ここだよ。
เรา สายฟ้าโอ้ยสายฟ้าช็อตฉัน ระเบิดไปเลย ตูมระเบิดไปเลย ตูม ตักตาตา ตักตาตา โอ้โหโอ้ยโอ้ย เรียบร้อยเสร็จแล้วก็กลับฐานทัพ น้องน่ารักจังเลย โอเค กลับไปสู่ ที่คนจ้างวานมา โอเคเรามาถึงแล้วเนอะ เราไปรายงาน ผลลัพธ์ก่อนว่าเจอ monster โอเค จัดการเรียบร้อยแล้วเหรอเรียบร้อยเยี่ยมไปเลยสิ่งที่สงบได้บ้างแล้วนี่ก็ตัวเป็นเหนื่อยหน่อยนะโอ้โหยังไงก็คุ้ม <laughs> ต่อไปก็จะเหลือ quest ที่เราต้องไป จัดการ monster นะครับก็2อันเลยนะมันบอกแล้วนะจัดการ monster เอาแปะก่อนแล้ว เราจะเอางานเยอะไว้ที่หลังก็ได้เอางานน้อยก่อนก็ได้โอเค เอางานน้อยก่อน อันนี้400เมตรนะครับ ก็มีจุด warp ไปใกล้ๆไหมเราดูก่อนโอเคมีเนาะ โอเคเรามาถึงแล้วเนาะอยู่ใกล้เลยอยู่ข้างหน้าเราเลย ก็เราให้น้องเลือดเต็มก่อนนะ
準備できたかな？
บาบาร่าให้ทำเลือดน้องเต็ม นะครับ ทหารก็อยู่นี่เนี่ย <laughs> ไม่ช่วยเหรอ มองไม่เห็นหรอไป เดี๋ยวจะเปิดด้วยคอมโบระเบิดนะครับ จัดไปสวยๆ
逃げようなんて思わないでよね。
โอ้ตรงนี้มันมีไฟอยู่แล้ว โอ้ยไฟเราต้องเอาบาบาร่ามาละลายโล่นะครับ โอ้ยมันล่องหนไปก่อน
元気出してよ。
ร่วงมาแล้วครับตัว damage นะครับ
一緒に遊ぼう。
ตัวอะไรก็ได้ที่มี damage จะโดนแน่นอน
さようなら。
ของดีรัวๆครับ โอ้ม
ここだよ。
เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เก็บของก่อน นี่ความสามารถน้อง Klee นี่ด้วย ระเบิดแร่นะฮะ ง่ายดีไม่ต้องตีด้วย โอเค ไปจุดอันต่อไปเลยนะอันนี้อยู่นานมากเลย จุดอันต่อไปอยู่ตรงไหนเอ่ย400โอเคเหมือนเดิมครับเราจะ teleport ไปจุดที่ใกล้ที่สุดโอเคเรามาถึงละอยู่ใกล้ๆนะเอาเดินไปต่ออีกนิดหน่อยนะเรา teleport ไปละไปนี่ไปชมความน่ารักของน้องไปก่อน ไม่จะเหนื่อยเลย อันนี้ขนาดเลือดน้องนะครับ เวล 45 นะ เลือดน้องไป 9,600 มากกว่าเวนตินะ ถือว่าแบบเลือดแตกต่างเห็นได้ชัดแต่ผมเปิดไปด้วย skill E ทั้งหมดนะครับเฮ้ยแต่เดี๋ยวเราเก็บไว้แบบนี้ดีกว่า ตอนนี้ก็ได้ละ ได้ละ
逃げようなんて思わないでよね。
กดปุ๊บ ulti น้องนะครับ โยนระเบิดไปตุ้มตาม ใช้ไปเลยเต็มที่ แล้วก็ ulti เพิ่มไปอีก แล้วก็อันนี้ก็วิ่งไปก็ได้ โอ้ยน้องโดนทำร้ายน้องกันเหรอ โอ้ยโดนอีกแล้ว ไม่ได้แล้วให้รุ่นพี่มาช่วยน้องก่อน อันนี้เป็นโล่ โล่หินนะครับ เดี๋ยวผมจัดการตัวข้างหลังก่อน ถ้าโล่หินเนี่ยเราใช้
取るに足らないわ。
เอาเจ้าแม่พุ่มพวนมาได้เลย แต่เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นเวท ตีครับเพื่อการโดน
降参しなさい。
ดูนะว่าได้ไหมอ๋อไม่โดนไม่โดน โดนอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะอันนี้โดนนะครับมี
取るに足らないわ。
damage อยู่ที่โล่นะ ก็คือดินเจอดินก็พอทำลายโล่ดินได้ครับ เป็นระเบิดเนี่ยเรียบร้อย คราวนี้แตกแล้วไม่มี
風だ。
ไปนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้อง Klee ไปเลยปาระเบิดรัวๆน้องปาระเบิดรัวๆสวยงาม นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปอันต่อไปเดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับน้อง Klee แล้วก็ combo นะครับ ก็มี combo อะไรบ้างที่ใช้กับน้อง Klee ได้เนาะทั้งระเบิดแล้วก็ตัว ulti นะครับ แต่ตอนนี้น้องโดนเป็น
みんなを守るからね。
damage นะ เดี๋ยวยืนน้องแป๊บ โอเค ทำเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปรายงานนะครับ เราจะเอารางวัลของวันนี้นะ เดี๋ยวก่อนไป โอเค เราก็กลับมาอยู่เมือง ลิยุยแล้วนะครับ ก็ เราจะไปเอารางวัลกัน น้องวิ่งน่ารัก นะครับ ก็ตัวละครน้องน่ารักมาก หยุด เอ้ยเป็นหน้าที่ไหน มา
星と深淵を目指せ。
เราเอารางวัลกันนะครับคำขอประจำวัน
無事今日の依頼を達成しましたね。ありが
นี่ คือรางวัลเล่า ได้ 20 นะครับ ได้เศษมา แล้วก็ XP 70 นะฮะ friendship อ๋อ ตัวละครที่เราเล่นจะได้ค่า friendship นะครับ ค่าประทับใจตรงนี้ แล้วก็เงินนะครับ ตรงนี้ก็
爆弾持ちすぎたの。
คุ้ม นะครับ ตอนนี้ก็เหลือรางวัลออกสำรวจ โอเคงั้นก็เดี๋ยว ผมก็จะตัดคลิปจบตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็คลิปต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยก็เดี๋ยวจะปล่อยออกไม่นานนี้แหละเราก็จะ ไล่เลี่ยอาจจะไล่เลี่ยก็ได้อาจจะรีบปล่อยออกมาให้น้องให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ก็ขอย้ำนะครับว่าตัวน้องKleeที่ผมเอามาโชว์เนี่ยมันยังเป็น damage ที่ไม่ได้สุดมากนะครับ
クレーと一緒にお魚をドカーンしに行く？
แต่เอามาเป็นตัวแบบว่า
バレたら一日反省室に閉じ込められるけど、
combo แล้วก็นู่นนี่นั่นได้นะครับ
お魚は美味しいからやりがいあるよ。
ก็ไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
以上。
sub กด subscribe นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับคนที่ติดตามแล้วแล้วก็ยังคงดูผลงานของผมอยู่นะครับขอบคุณมากจริงๆถ้าไม่มีคนติดตาม
爆弾持ちすぎたのかな。
21 คนหรืออะไรตรงนี้ก็คงไม่มีผมณตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ที่ผมทำก็เอาแรงใจแรง จากการที่มีคนมา sub นะครับแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับก็อยากฝากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ
あれ？ドドコどこ？
น้องหาอะไร โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ